สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะมาอ่านบทนะคะ เพื่อนรู้ใจ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ สามหน้า ให้นักเรียนนะคะอัดคลิปการอ่านนะคะ ส่งเข้าไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนรู้ใจ ภูผาตื่นแต่เช้า รีบไปดูเพื่อนช้าง ที่อยู่ในคอก เพื่อนทั้งสองยังไม่ตื่น ใบโบกยืนหลับโยกตัวเบาๆ แต่ใบบัวนอนตะแคง ภูผาหันหลังกลับจะเดินขึ้นบ้าน เสียงกระดึงแกว่งกระพวนส่าย ใบโบกใบบัวตื่นแล้ว ภูผาเปิดคอกให้เพื่อนช้างออกมา ภูผาจะพาใบโบกกับใบบัวไปไหน ไปไหนกันนะ ทั้งหมดเดินออกจากหมู่บ้านไปทางภูเขา เดินไปไม่ไกลนัก มีเนินดินอยู่ข้างหน้า ใบโบกใบบัว ชูงวงโบกหูแกว่งหาง ส่งเสียงเอิ๊กเอิ๊กแอ๊กแอ๊ก วิ่งไปทันที ภูผารู้ใจเพื่อนรัก พามากินดินโป่ง เพื่อนรักไม่ชักช้า ใช้งวงดูดดินป้อนเข้าปากอร่อยจัง อร่อยจัง ดินโป่งรสเค็มมีประโยชน์ทำให้ร่างกายแข็งแรง และโตเร็ว ทั้งสองกินอิ่มแล้ว ใบโบกใช้หัวดันภูผา ส่วนใบบัวดึงแขนภูผา ไปที่เนินดินเหมือนจะบอกว่าอร่อยอร่อย กินสิ กินสิ ภูผาหัวเราะ บอกว่าไม่กินไม่กิน คนกินข้าวไม่กินดินโป่ง วิชาภาษาไทยก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ